สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมช่อง Me ซะป๊ะอยู่นะครับผม วันนี้เรามา ดอยใกล้บ้านนะครับใกล้หมู่บ้านเพื่อจะขึ้นไปสำรวจดูความแห้งแล้ง แล้วก็ไปดูบ้านต้นไม้แล้วก็ ไปดูต้นไม้ต่างๆที่เราจะปลูกไว้เป็นอาหารในอนาคตนะครับว่ามันเป็นอย่างไรห้องนะครับ สำหรับวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรอย่างพ่องก็เชิญติดตามรับชมเลยครับความจริงขึ้นทางนี้นี่ค่อนข้างจะเสี่ยงและอันตรายนะครับเพราะว่า ทางมันชันนะครับผม แล้วก็มีใบไม้ถมนี่อาจจะทำให้ ลื่นได้นะครับ มันมีทางขึ้นหลายทางครับ แต่วันนี้ผมมาทางนี้ครับผมก็ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับ อย่างไรจะต้องพยายามหน่อยครับ จะมีกิ่ง ต้นไม้แล้วก็ รากของต้นไทรนะครับเพื่อเราเกาะกำขึ้นไปครับ แต่ว่ามันขึ้น ด้วยมือเดียวนะครับอันตรายขนาด เอามาตอนหน้าแล้งนะครับดูว่าสภาพป่ามันแห้งแล้งขนาดไหนครับ ปีนี้นี่แล้งหนักขนาดนะครับ เดี๋ยวถ้าหน้าฝนมีโอกาสผมจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วจะให้ดูว่าในหน้าฝนเนี่ย สภาพป่าตรงนี้นี่ไม่ได้แห้งแล้งขนาดนี้นะครับ เขียวขนาดเลยครับ เมื่อเราเดินมานะครับผม มาเจอถ้ำนะครับ ซึ่งบ่ไกลจากหมู่บ้านนะครับผม ดูแล้ว ทางเข้าค่อนข้างที่จะชันแล้วก็อันตรายนะครับ วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับคงจะบ่เข้าไปเพราะว่า เวลาเกิดเหตุอะไรอย่างไม่ จะบ่มีใครสามารถช่วยเขาได้เนาะ แต่สัญญาว่าวันหลังนะครับถ้า ทีมงานพร้อมนะครับผมจะมาสำรวจถ้ำนี้นะครับผม ท่านผู้ชมเห็นทางเดินนี่ก็ครับเป็นรอยเล็กๆนี่นะครับ แต่มันเล็กเกินไปที่จะเป็นทางเดินของคนได้ครับ ถ้าคนในพื้นที่นี่จะรู้นะครับแต่ว่า ในภาคอื่นนี่อาจจะมองว่าเป็นทางเดินของอะไรอย่างนะครับ อันนี้เป็นทางเดินของลิงป่านะครับ ซึ่งเราเคยไปทำคลิปลิงป่าแล้ว2คลิปนะครับย้อนไปดูได้อันนี้ก็คือทางเดินของเปิ้ลนะครับ เวลาประมาณ 7-8 โมงนะครับ เปิ้ลจะเดินทางไปหาอาหารที่หมู่บ้านนะครับไปขออาหารเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับเนาะ พอหลังจากนั้นประมาณ 4-5 โมงแมลงเนี่ย เปิ้ลก็จะกลับทางเดิมนี่แหละครับเพื่อกลับไปถ้ำที่มันอยู่นะครับ ดูสภาพควันไฟครับหมอกควันโอ้โห ปีนี้นี่ถือว่าวิกฤตหนักเลยนะครับเรื่องปัญหาเรื่อง ควันไฟหรือการเผาป่านี่นะครับ หายใจแทบบ่โล่งเลยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนพุ่นนะครับ ขึ้นไปยอดสุดของดอยพุ่นแล้วก็ เดี๋ยวเราจะถ่ายว่าวิวมันสวยขนาดไหนครับผม ไปเลยครับ โอ้โอ้ <laughs> จะตกดอย <laughs> มาคนเดียวนะครับผมต้องระมัดระวังเพราะว่า มันมีใครสามารถช่วยเขาได้ถ้าเกิดเหตุขึ้นนะครับ มันค่อนข้างจะชันนะครับ พอขึ้นมาสูงๆนะครับมาเจอรอยของลิงป่านะครับอีกแล้ว นี่เป็นลิงนะครับเดินรอยเดินผ่านนี่นะครับ นี่ นี่ครับ เราจะเดินขึ้นเขาไปครับขึ้นดอยไป ทุกวันนะครับมาช่วงนี้เพราะในป่ามันมีอาหารกินแล้วครับ ป่าแล้งมากบวกกับไฟป่าด้วยนะครับ ครับผมคุณผู้ชมครับนี่เราก็มาถึงทางขึ้นนะครับของบ้านต้นไม้ ที่ผมได้สร้างไว้เมื่อหลายปีมาแล้วนะครับ มาดูสำรวจดูแล้ว ตกใจครับผมเรียบร้อย นี่เป็นต้นมะละกอนะครับที่เราปลูกไว้เนี่ยมันทนแล้งมาได้นะครับ มันก็จะหดใบของดอกเกาขึ้นเหลือน้อยเดียวนะครับเพื่อลดการคายน้ำนะครับผมแต่ก็ยังดีที่รอดนะครับแต่ว่า ข่าวร้ายก็คือต้นประเภท ต้นแคนะครับต้นแคนี่ตายเกือบหมดเลยครับ นี่ก็ตายครับ แต่มะละกอต้นนี้ยังเหลือนะครับบอกกุเตสนี่นะ แต่เปิ้นจะหดใบของเปิ้นนะครับเพื่อให้การคายน้ำนี่น้อยลงเพื่อจะทำให้ดอกเกานี่รอดชีวิตได้นะครับ โอ้ต้นแคตายหมดเลยครับ นี่ก็ต้น มะละกออีกหนึ่งต้นครับอันต้นนี้มันน่าจะรอดนะครับ มองขึ้นไปมันจะเป็นบ้านต้นไม้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะปาขึ้นไปดูเนาะ อันนี้เป็นเหวเนาะ ตอนแรกๆมีหูน้อยเดียวนะครับแล้วก็ที่นี่ ฝนตกแล้วก็น้ำมันเซาะมันก็เลยถล่มลงไปอีกนะครับ เป็นเหว เป็นบ้านต้นไม้ครับผม นี่เลย โอ้ แห้งแล้งขนาดเลยครับ แห้งแล้งหมดเลย ใบไม้ ทับถมกันหนาแน่นเลยครับถ้า มีไฟป่าเข้านี่เรียบร้อยนะครับแต่ว่า จุดนี้นี่ไฟป่าค่อนข้างที่จะบ่ค่อยเข้านะครับ ใน ทุกๆปีก็บ่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับ อันนี้อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนะครับ บ่ไกลเท่าใด ขึ้นไปนี่เป็นต้นไทรครับ อ๋อเราใกล้จะมาถึงยอดสุดแล้วนะครับ มองไปทางตะวันตกนี่จะเห็นแสงพระอาทิตย์นะครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็น่าจะใกล้จะตกแล้วนะครับ ขึ้นไปต่อ ผมมาเรื่อยๆนะครับเลยบ่ค่อยเหนื่อยเท่าใดเพราะว่าถ้าเราตั้งใจเดินอย่างเดียวนะครับมันจะเหนื่อยมากเวลาขึ้นปีนภูเขานะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีมาเรื่อยๆครับ นี่ครับวิวโอ้โห สุดยอด มาแห่งฟังนี่ จะเป็นหุบเหวนะครับ อันตรายมากๆเดี๋ยวให้ดูครับ นี่นะครับ เป็นเหวลงไปนะครับ อันตรายค่อนข้างจะอันตรายมากๆพระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับ สวยงามครับวิว นี่ขนาดหน้าแล้งนะครับ ถ้าหน้าฝนนี่สวยงามกว่านี้เยอะครับ ถ้าหันกลับไปหลังๆก็จะเห็นหมู่บ้านนะครับอยู่ข้างล่างนะครับ เห็นสนามกีฬาเนาะ ที่หันอยู่นั่นเป็นสนามกีฬาที่มีถ้ำด้วยนะครับ ที่ผมเคยถ่ายให้ดูเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นหมู่บ้านนะครับหันอยู่ไกลๆได้ยินเสียงรถเสียงหมานะครับเพราะว่ามันอยู่ที่สูงนี่ ด้านหลังมันจะเป็นถนนสายเชียงใหม่ฝางนะครับพาดผ่านอยู่แล้วก็ หมาในหมู่บ้านก็เห่าครับเวลาเห่าขึ้นมา ครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่จุดยอดสุดของดอยนะครับ ก็ถ้ามองไปด้านหลังก็จะเห็นหมู่บ้านนะครับผม เห็นหมู่บ้านเห็นสนามกีฬานะครับชัดเจน เป็นไงบ้างครับ นี่นะครับ อยู่บนดอยเนาะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเลย ในหน้าแล้งนะครับมันจะมีอยู่ต้นหนึ่งคือต้นไทรหรือว่าต้นไม้ไฮนะครับ ที่เปิ้นพัดใบแบบพร้อมกันเนาะเปิ้นจะค่อยๆพัดแล้วก็ปงไปตัวนะครับมันจึงทำให้ดูเหมือนว่า ต้นไทรเนี่ยบ่เคยพัดใบนะครับเพราะว่ามันเขียวอยู่ตลอดครับหน้าแล้งก็เขียวอยู่ ต้นไม้ไฮหรือว่าต้นไทรนะครับเป็นสถานที่อาศัยเดียวนะครับของ ภูเขาลูกนี้นะครับเพราะว่า นกต่างๆนะครับก็จะมาอยู่นะครับเวลากลางวันอากาศร้อนๆนะครับเนาะเปิ้นมามีที่ไปเปิ้นก็จะมาอยู่ห่มไม้ไฮนะครับ ยิ่งช่วงที่เปิ้นมีลูกหรือว่ามีหน่วยออกนี่นกเอยกระรอกกระแตเอยก็จะมาอยู่นะครับบ้านเฮาฮ้อง จอนเนาะจอนแล้วก็ฮอกนะครับมันจะมากินอาหารนี่สมัยแต่ก่อนนี่ เปิ้นจะมาดักยิงกันนะครับเพื่อเอาทำเป็นอาหารเนาะ แต่พอหลังๆมาก็บ่ค่อยมีใครมาดักแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่อยู่อาศัยที่ดีของสัตว์เลยครับ เดินมาสักพักมาเจอนี่ครับ เป็นลิ่มหรือว่าสกัดโบราณนะครับ หมอฮู้ว่ามันแต่มันเป็นโลหะแน่นอนครับแต่หมอฮู้ว่าเปิ้นใจมาทำมาอย่างกันนะครับ โอ้แน่นตึกเลยครับ เดี๋ยวหินลองเคาะดูครับ โอ้มองแน่นอนครับ ผมว่าเพิ่นเอามาเสียบไว้อย่างหรือว่าจะเป็น ของทางไสยศาสตร์หรือว่าอย่างมาฮู้นะครับ เดินมาอันนี้คือว่าขากลับแล้วนะครับเราลงมาแล้วเนาะ ถ้าไผ่พอมีความรู้ทางนี้นะครับลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับว่า สกัดโบราณนะครับเพิ่นใช้ทำอะไรอย่างนะครับ แล้วเอามาเสียบไว้อย่างนี้ครับเพราะว่า ดูลองเอาหินเคาะแล้วมันมาออกนะครับ โอ้สุดยอดเลย ครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เราเดินทางมาใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ ผลการสำรวจบ้านต้นไม้ของเราก็คือต้นไม้ที่เราปลูกไว้เพื่อจะเป็นอาหารนั่นก็ บางส่วนก็ตายนะครับหลายอย่างที่ตายไปนะครับไม่ว่าจะเป็นฟ้าทลายโจรต้นแค แล้วก็ว่านหางจระเข้นะครับ การแก้ไขของเราก็คงจะต้องเดี๋ยวหน้าฝนคงจะต้องมาปลูกใหม่นะครับความจริงแล้วมันต้นไม้ไม่ได้ผิดครับแต่ผมเองที่ผิดเพราะว่าตอนเขาปลูกตอนนั้นเนี่ยมันเป็นปลายฝนแล้วเนาะมันเป็นปลายฝนแล้วเพราะฉะนั้นรากมันยังไม่ได้เดินดีนะครับแล้วก็ฝนหมดมันก็เลยคงจะ ทนบ่ได้ก็เลยตายนะครับแต่แหมรอบนี้เขาจะวางแผนใหม่เขาจะปลูกต้นฝนเลยนะครับเพื่อให้รากเนี่ยเพิ่นได้ ชอนชัยเพื่อไปหาอย่างให้มันแข็งแรงก่อนแล้ว มันจะได้เจริญเติบโตได้นะครับผม ครับ ก็มีประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราอัปโหลดนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ